สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือน เมษายน 2568 นี้นะครับเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับทีนี้เรามาดูกันว่าชาวกรกฎเขาคิดยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Moon Page of Wands แล้วก็เป็นไพ่ The Emperor นะครับ King ถือดาบใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ Eight of Wands โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎ ชาวกรกฎตอนนี้นะครับอิทธิพลของดาว ประจำความรักความสัมพันธ์ของคุณยังโคจรตกในภพเรือนมรณะอยู่นะครับก็อาจจะมีประเด็นและปัญหาบ้างหรือว่าเป็น long distance relation ต่างๆความรักที่เป็นทางไกลนะครับอะไรแบบนี้มันก็อาจจะมีบ้างกับในเรื่องของความรู้สึกและความรักความสัมพันธ์ก็คงต้องค่อยๆปรับและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่อาจจะต้องให้เวลากันและกันอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะอีกนัยสำคัญหนึ่งมีศุกร์ราหูแล้วก็ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพเรือนสุภะนะครับอยู่ในเรือนของความสำเร็จเกิดขึ้นอาจจะทำให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนั้นมีอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของความคาดหวังนิดนึงกับในเรื่องของความสัมพันธ์มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความแบบคิดที่แบบพุ่งทะยานไปสู่ความรู้สึกที่แบบว่องไวนะครับรวดเร็วบางทีอาจจะมาแบบกระทันหันกับในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรแบบนี้มันอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างดูแบบ negative เล็กน้อยนะครับมีไพ่ The Moon ด้วยก็คือหมายถึงเราอาจจะคิดมากวิตกกังวลกับในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์เพราะว่าอาทิตย์พุธราหูเนี่ยนะครับแล้วก็ศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนสุภะบางทีนะเราเกิดความคาดหวังมากจนเกินไปมันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าแบบทำไมมันความรักมันดูแบบลำบากหรือความรักมันดูแบบ คิดมากวิตกกังวลมันดูแบบ control ได้ลำบากอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึงนะคิงถือดาบนะครับแบบถ้าเราให้เวลาหรือเราพยายามปรับหรือเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันชัดเจนหรือพยายาม กลับมาเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดมันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้นะครับ Emperor กับเด็กถือไม้บางครั้งเราก็คงต้องพยายามประคองไปมันไม่มีหรอกครับที่แบบปุ๊บปั๊บดีเลยมันก็ต้องให้เวลานิดหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าส่วนสำคัญของความรักมันคือเวลาเพราะว่าอะไรครับเพราะถ้าเกิดเราอะนะครับดีใจเสียใจเศร้าใจ ทุกข์ใจทุกอย่างต้องใช้เวลา หรือว่าต้องการพิสูจน์คนคนหนึ่งก็ต้องใช้เวลา ดังนั้นเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็อย่าเพิ่งแบบรีบหรือเร่งเกินไปแล้วกันนะครับ พยายามให้เวลากับความรักความสัมพันธ์มากกว่านี้ เราอาจจะได้ ความรักดีๆ หรือความรักที่โอเคกลับมาก็ได้เนาะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ขอไพ่ให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมีความรักความสัมพันธ์ เขาคิดยังไงเพิ่มเติมกันบ้าง ไพ่ Justice นะครับ Five of Wands แล้วก็เป็นไพ่1เหรียญ Four of Wands แล้วก็เป็นไพ่ The Emperor อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่7ดาบ ขอสลับตรงนี้นิดนึงนะครับ Emperor ขึ้นมา2ใบ Emperor เนี่ยหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่ต้องให้เวลาให้เกียรติกันและกัน ในการตัดสินใจเคารพในการตัดสินใจของกันและกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเกิดคิงถือดาบ เพราะว่าเขาต้องการให้คุณอะเคารพในการตัดสินใจของเขาบ้าง ในบางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าเราต้องการที่จะปรับหรือเคลียร์ความสัมพันธ์เนาะแล้วบางทีเราก็อาจจะมีปัญหาในลักษณะของการที่ต้องการเคลียร์แต่เราอาจจะลืมนึกไปว่าบางครั้งเราก็กดดันกับความรักความสัมพันธ์จนเกินไป มันอาจจะทำให้เขาคนนั้นรู้สึกอึดอัดเนาะจริงอยู่ว่าเขาอาจจะทำอะไรที่มันไม่ชัดเจนกับคุณแน่นอนอะจากไพ่7ดาบนะมันดูลับๆล่อๆดูเหมือนกับว่าทำอะไรแล้วดูมันดูมี something อะประมาณนั้นเนาะแต่ว่า มันก็ต้องให้เวลากับการปรับหรือเคลียร์กันให้มากกว่านี้ เพราะว่าเราต้องรอมชอมกันคิงถือดาบนะครับ มันต้องรอมชอม มันต้องดูจังหวะ ดูโอกาสสักหน่อยหนึ่ง5ไม้บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมี ทัศนคติมีความคิดที่ขัดแย้งกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอะค่อนข้างที่จะดูแบบ ใช้อารมณ์เล็กน้อย หรือมากเลยแหละ ดาวอังคารกำลังจะโคจรมาทับลัคในชาวกรกฎนะครับ ในอีกไม่ช้านี้ก็อาจจะทำให้เราใช้อารมณ์ในการตัดสินใจสักเล็กน้อยหรือมากเลยแหละ แล้วแต่บุคคลนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันค้างคาใจ สิ่งที่มันดู ไม่ปลดล็อกตรงนั้นน่ะจะค่อยๆคลี่คลาย ถ้าเราต้องการที่จะแบบต้องการความยุติธรรมนะครับ จากไพ่ Justice มันจะค่อยๆแบบ balance สมดุลได้ แล้วมันก็จะมีความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงที่ดีนะ แล้วก็อาจจะทำให้เราสามารถได้รับโอกาสดีๆ 1เหรียญคือการได้รับโอกาส หรือว่าอาจจะมีความมั่นคง หรืออาจจะมีความชัดเจน หรืออาจจะมีความแบบ สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง ถ้าเราพยายาม balance สมดุลที่ดีพอ หรือว่าเราพยายามที่จะอดทนในวันที่เรายากลำบากนะ ไม่ใช้อารมณ์นะ ไม่ใช้ อคติมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้น เพราะว่า1เหรียญเนี่ยมันคือความสำเร็จอย่างหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับด้วย มันหมายถึงโอกาสด้วยนะครับ ในที่เราอาจจะแบบต้องการที่จะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย มันจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้น ความมั่นคงที่ดีประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์เริ่มมีการติดต่อสื่อสารกันดีขึ้น มีการพัฒนาได้ถึง4ไม้ 4ไม้หมายถึงการพัฒนาความรักความสัมพันธ์เกิด ความมั่นคงนะครับแล้วก็เกิดความเสถียรมากขึ้นหรืออาจจะเป็นข่าวดีที่คุณได้รับโอกาสดีๆที่เขาคนนั้นอาจจะมอบให้กับตัวคุณได้ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นชาวกรกฎก็ควรที่จะต้องให้เวลาอีกสักเล็กน้อยตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนวินาศถึง2ปีครึ่งแล้วนะครับกำลังจะย้ายราศีขึ้นไปในภพเรือนสุภะเนาะแสดงว่ากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎกำลังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีในช่วงเดือนพฤษภาคมเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันเนาะแต่ตอนนี้ก็คงต้องประคับประคองไปก่อนอาจจะต้องแบบดูในลักษณะของการมี passion ของกันและกันที่ดีนะครับ The Emperor คือรักจริงด้วยหมายถึงว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสที่เขาอาจจะ จริงจังกับเรามากขึ้นหรือว่าให้การสนับสนุนดูแลกับเราดีขึ้นเด็กถือไม้เราต้องค่อยเป็นค่อยไปบางครั้งโอกาสของความรักอ่ะมันก็ต้องให้เวลากันเนาะเราก็อาจจะต้องดูแลเอาใจใส่กันและกันให้มากขึ้นเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีการพัฒนาและมีความโดดเด่นที่ดีนะยังไงโอกาสของความรักมันก็ย่อมเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีถ้าเราทำถูกต้องถูกคนนะครับถูกเวลามันก็จะมีโอกาสของความรักที่ดีขึ้น ประมาณนี้เลยเพราะว่าเหมือน โอกาสอะมันมาพร้อมกับ จังหวะพอดีเนาะเพราะว่าถ้าเราอะพยายามทำถูกต้องถูกเวลามันจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้นแต่คุณต้องพยายามขจัดในเรื่องของความคิดของตัวคุณเองในเรื่องของ สิ่งที่มันเป็นแบบ The Moon นะเนาะ The Moon เนี่ยมันคือสัญชาตญาณมันคืออารมณ์ที่ติดลบอารมณ์ที่มีความลึกซึ้งอารมณ์ที่มีความรู้สึกที่แบบ เหมือน อะไรบางสิ่งบางอย่างอะที่มันทำให้เราอะคิดในทางลบมากเกินไปนะครับอันนี้ไพ่บอกเนาะประมาณนั้นเพราะไพ่บอกว่าตัวคุณเองค่อนข้าง negative นะครับกับในเรื่องของความรู้สึกถ้าคุณต้องการเคลียร์ความ negative ตรงนี้คุณก็ต้องพยายาม balance ความรู้สึกแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ให้มันอยู่กึ่งกลางมันน่าจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นเนาะแล้วเราก็ต้องปักหลักตัวเองให้เกิดความมั่นคงด้วยนะ1เหรียญ1เหรียญคือความมั่นคงเราก็ต้องปักหลักให้เรามั่นคงก่อนเพราะถ้าเกิดเราอ่อนไหวเรา sensitive กับ อารมณ์ความรู้สึกเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เราอะนะครับไม่ได้รับการแบบ ใส่ใจหรือดูแลเท่าที่ควรเพราะว่าอะไรเพราะเราอาจจะไปกดดันเขามากเกินไปดังนั้นเนี่ยทางที่ดีเราควรที่จะปล่อยวางให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นเราแค่ทำบทบาทของตัวคุณเองให้ดีที่สุดเราก็พยายาม ไม่ไป อะไรกับเขามากเกินไปอ่ะลองถอยห่างออกจากความสัมพันธ์แล้วลองคิดพิเคราะห์พิจารณาให้โอกาสของกันและกันหรือให้ แบบ ให้เวลากันและกันก็น่าจะทำให้ทุกอย่างโอเคขึ้นนะเพราะว่าไพ่บอกว่ามันยังพอที่จะมีความมั่นคงและความชัดเจนที่ดีนะถ้าเราเคลียร์หรือเราปรับได้ทุกอย่างก็โอเคขึ้นก็ดีขึ้นนะครับแต่มันไม่ทุกคนนะเพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขว่าเราทำถูกต้องถูกเวลาถูกคนหรือเปล่าแบบนั้นถ้ามันไม่ชัดเจนเราค่อยๆเคลียร์อะไรปล่อยได้ปล่อยอะไรที่ปล่อยไม่ได้เราก็มาปรับเราก็มาเคลียร์กันแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากเคลียร์อะไรทั้งนั้นมีความรู้สึกว่าแบบมัน toxic เกินไปมันเหนื่อยแล้วมันท้อแล้วเราอยากจะไปแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าอยู่ไปมันก็ดูไม่มีอนาคตเนาะประมาณนั้นอ่ะอันนี้แล้วแต่การตัดสินใจนะครับคุณอยาก move on คุณก็ move on เลยแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ move on คุณก็ต้องระมัดระวังการมีปัญหามีประเด็นทุกอย่างอาจจะเข้ามาอย่างกระทันหันให้เราต้องจัดการต้องแก้ไขไปอีกเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวดาวเสาร์มีการโคจร เคลื่อนตัวอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ